เพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ออยธนาทนไม่ไหว โพสต์หลังเลิกอดีตภรรยา ก่อนหน้านี้เป็นข่าวสะเทือนวงการบันเทิงหลังพระเอกดังออยธนาสุทธิกมล ได้ออกมาเผยว่าตนเองตอนนี้อยู่ในสถานะที่โสด เพราะว่ายุติความสัมพันธ์กับภรรยาเธอระวลี โดยประเด็นนี้ถูกพูดถึงเมื่อช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะยุติความสัมพันธ์แบบสามีภรรยา แต่ว่ายังคงทำหน้าที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับลูกสาวนะคะ ล่าสุดออยธนาโพสต์รูปภาพมีภาพขาวดำ นั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมเขียนแคปชั่น สักวันเราจะลืมทุกอย่าง บางทีการได้อยู่คนเดียวมันก็ดี ทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ไหวนะคะ ทางนี้ออยธนายังเขียนไบโอติดหน้าอินสตาแกรมอีกว่า ดีกว่าอยู่กับหลายคนแต่รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว งานนี้แฟนคลับอ่านแล้วถึงกับไม่สบายใจ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ บอกว่าโลกไม่ได้โหดร้ายนะคะ อย่างน้อยโลกก็สร้างพวกเรา เอฟ ซี มาคอยให้กำลังใจพี่ออยค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พรุ่งนี้เช้าแล้วไม่ใช่ทุกปัญหาที่จะมีทางออก แต่วันหนึ่งเราจะแข็งแกร่งกับมัน ดุดันอย่างไม่เกรงใจใครนะคะ พี่อยากจะบอกว่าคนเราไม่มีใครสมหวังทุกสิ่งและผิดหวังทุกสิ่ง ต้องเข้มแข็งและมองไปข้างหน้ากำหนดตัวเองให้มีเป้าหมาย สู้ๆนะคะ พี่ออยสุดหล่อ เป็นห่วงนะคะ ไม่ต้องลืมมัน แค่ยอมรับมันก็ได้ ลืมบ้างเรื่องเจ็บปวด จำไว้แต่สิ่งดีๆ ดูแลตัวเอง รักตัวเองมากๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ